นี่พี่น้อง โอ้ไง เทียบฝ่ามือเนาะฝ่ามือมาเทียบเนาะ ว้า
โอ้
ส
สวัสดีค่ะ
ครับ มาพี่น้องมื้อนี้กะ มากินข้าวนำกันครับข้าวเที่ยง มื้อนี้ได้ส้มตำ ตำป่าเนาะตำกุ้งสดเนาะ ฝีมือ ของคุณปุ๋ย แซ่บบ่แซ่บก็สิได้กินคือเก่าล่ะพี่น้อง เมียเฮ็ด <laughs> มาเด้อครับมาเด้อกินข้าวนำกัน เอาหลาย
มาจ้ะ
เอาหลายยายห่างเพิ่นว่า
เอาละเด้อ
อันนี้กุ้งสดนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่มาก หัวมันเฮาก็เอามาทอดนะครับบ่ได้ทิ่มนะ แล้วแต่คนมักครับ คนบ่มักเพิ่นก็อาจจะทิ่ม แต่เฮากินได้เฮาก็กินนะ เฮามักอยู่ แล้วก็ signature เลย signature เลย นี่พี่น้อง โอ้ไง เทียบฝ่ามือเนาะฝ่ามือมาเทียบเนาะ ว้า
โอ้
ตัวส่ำฝ่ามือพี่น้อง
กินจั่งใดเบิดนี่
สุดยอด นี่แหละของมันแซ่บ นะพี่น้องลุยเลย ได้เวลาแล้ว มื้อนี้ใส่ตะเกียบนะครับ
ซอยกุ้งแล้วจ้ะ
ผมแขนสั้น
ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะ
ผมแขนสั้น ผู้เมียเพิ่นแขนยาวให้เพิ่นใส่แขนเอา แซ่บคือเก่า เดี๋ยวก่อน แซ่บ
ผักกันจองจ้ะ ลวก
หลายผักเลยพี่น้อง เอาไปพริกผัก นะกุ้งตัวใหญ่ๆ มมหมดคำรส อร่อย แคบหมูครับ อยากปลาทู
อู้
ไข่นะพี่น้อง <laughs> หมูยอก็มี แนวกินหลายอยู่ครับมัน อู้มัน ปลาทูมัน มันดีอะ
อ้ายลาวว่าบ่เคยกินตำบักหุ่งกับผักชีลาว
บ่เคยเด้อพ่อแม่บ่เคยพากินเนาะ <laughs> มักไผมักมันเท่านั้นตั่ว บ้านอ้ายเขาบ่กินนะ
กินกับขนมเส้นก็คือกับกินขนมจีนใส่น้ำยาแหละ
แบบพี่น้องบ่ได้กินกับข้าวเด้อครับกินดอยดอกนี่ล่ะมันหลายอยู่ กินส่ำนี้ก็สิบ่หมดคือเก่าแล้วผมว่า ข้าวก็นึ่งอยู่ดอกหากบ่ได้เอามา กินข้าวเที่ยง ก็สิใส่มือแหน่ใส่ตะเกียบแหน่เด้อก็อย่าว่ากันเด้อ น้อยกรุบขนาดครับกรุบๆเลย นี่ครับ ผมมันมักกินสด มีลาปุ๋ยเพิ่นมา มักกินสุกเพิ่นบ่มักกินสด ว้าว
มันม่วนเข้ากันดีจ้ะ
คนเคยกินก็สิรู้จักอยู่ดอกรสชาติเป็นจั่งใด คนบ่เคยกินก็สิ
เอานั่นเฮียมือละ
ขมๆหืนๆฝาดๆครับ ประมาณนั้น รวมๆแล้วก็พอดีแซ่บ
มาจ้ะ
มันไผเคยกินใหญ่กว่านี้ก็ คอมเมนต์มาหน่อยเด้อครับ <laughs> ผมว่าใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วล่ะ ปลาทูตัวนี้
กุ้งเด้งๆจ้ะ
หม่องมันแซ่บพี่น้องหม่องมันแซ่บ
สุดยอด
สูตร
มีหมูยอมาหน่อยหนึ่ง
โล่งคอ เสียงรถ เด็กแว้นเหรอ กินไข่ไหม ไข่ปลาทู
เลย
สุดยอดเลยเนี่ย มันแซ่บเลยนะนี่พี่น้อง เปิดเพิ่ม เป็นไง
มัน
บ่ <laughs> นี่ก็สิ <laughs> เค็ม แซ่บละอาย แบบนี้แหละที่อยากกินนี่ เนี่ย สะใจมันต้องกินแบบนี้
เส้นยาวหลาย
ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนากับคันเห็นแล้วก็ สะออนกับอยาว่าบาปกันเด้อครับ กินอ้างก็ได้
เห็นคลิปนี้ตอนดึกก็ขอโทษขออภัยในเด้อจ้า ผู้ลางคนนอนอยู่
ชอบปลาทูละอาย มันครับ โอ้แซ่บครับพี่น้องขายดีเด้อ ว่าแต่สิบ่หมดสิบ่หมด กลายเป็นสิบ่พอได้บัดนี้ ไอ้บ่มักก็อย่าว่ากันเด้อครับ มักไผมักมัน มันไผมักก็ช่วยสนับสนุนนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผมสองคนนะครับ พอได้มีแฮงเฮ็ด ให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ
จ้ะ อันนี้กินอย่างเดียวบ่ปากบ่เบาเลยจ้ะ แซ่บแฮง
แซ่บหรือหิว แซ่บหรือหิว ข้าวเช้ากินเที่ยง
ข้าวเดียว กากหมูเอาอีกบ่
ฮะ
กากหมู
เอามาไหม สดสด
สะออนกุ้ง
กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่แล้วก็สดเบิ่งใสสีใสๆเลย
กรอบ
งามๆเลย บ่ต้องถามว่าคาวหรือบ่คาว
ข้าวเดียวเบิดพี่น้อง
<laughs> คาวพี่น้องคาวเดียวเบิด เขือส้ม เอิ้นมะเขือหยังก่อน เขือบ่ ลูกเขือแข็ง
ดูเขาพาเอิญยังวุ
ผักเสื่องครับ
ตัวกุ้งก็เอาไปตำหัวก็เอาไปขัวเลยพี่น้อง
พี่น้อง หลายคนเพิ่นถาม คืออ้วนขึ้นแท้เพิ่นปะ <laughs> ก็ให้คลิปมันบรรยายนะครับ ก็ประมาณนี้แหละมันจังอ้วน อ้วนกระจ่างอ้วนฮักคือเก่าแม่นบ่
อ้วนก็ฮักคือเก่า
ครับ กินอิ่มนอนหลับระยะเนาะ
เพิ่นก็ว่าตะกี้คือบ่เป็นผู้จั่งซี้
<laughs> เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน <laughs> เอาแต่เส้นก่อน
สวยอ้ายสวย
บ่พอดอก บ่ต้องห่วงว่าสิบ่พอ เอาว่าสิบ่หมด
ขออภัยในการอาปากกว้างจ้ะ
กินดังอะ <coughs> บ่แม่นบ่เผ็ดเด้อบักพริกอยู่ล่าง มันแดงนี่บักพริกทั้งหมดนะพี่น้อง บ่ได้มีแนวอื่นนะ ดูห้อยมือหรอก
<laughs>
เส้นมันขาด
เส้นยาวไปแล้วบัด สดเอาอ้าย
บ่ได้ตำอีกบ่เฮา ไว้มื้อหลังเนาะ
แซ่บหลายแบบนี้เฮ็ด
ก็นานๆเทื่อก็ให้แซ่บแหน่
<laughs> ดูดฮอดนิ้ว
กุ้งมันใหญ่พี่น้องมันเต็มหัว
เอาสดน้ำนะสัน
รสนะ
พริกเผ็ดตะนายเลยตึง
มันคัก บ่เผ็ดมันบ่แซ่บหรอก กินแบบจืดๆบ่ต้องตำหรอก คลุกใส่น้ำปลากินรสมันมักจืดๆ โอ้มักลูกโดดนี่แบบใส่อย่างกระดกกระเดือนมักก็ลอกแค่แลน
นี่เด็ดเลยดิเนี่ย
กินไหมล่ะ กินไหม
กินเห็นไหม
<laughs>
<laughs> เริ่มอิ่มแล้วล่ะ
อิ่มบ่อิ่มก็สิได้ยาแล้วล่ะ เบิดพี่น้อง เหลือผัก มันก็อิ่มแล้วล่ะ อยู่แล้วล่ะขออีกจักหน่อยก่อน จะคำก่อน ขออยากแก้ข่าว มันขนาด ในการมันบอก อิ่มตึงอะมันบอก
สุดยอด
เอาบัดนี้เราจะขอลาไปแล้วพี่น้อง พบกันคลิปใหม่ครับ ตั้งแต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนเนี่ยนะครับ ลูกหลานบ้านเฮาเนี่ยแหละ ทางเมืองนอกเมืองนากับหมู่พวกที่คุณก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ยเด้อเป็นกำลังใจให้นะครับ อ่ะ ไปแล้วครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ